สวัสดีครับ เช้านี้นะครับอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ก็พอดีเขาให้จัดการผึ้งออกนะครับ เพราะว่ากลัวว่ามันจะบินลงมากวนนะครับ เวลาเด็กเข้ามาหรือว่ามีคนเฒ่าคนแก่อะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าถ้ามันลงไปแล้วนะเกิดไปเจอท่านใดที่แพ้นะครับ แม้แต่ตัวเดียวเนี่ยตุยได้เลยนะครับผมคือเดี้ยงเลยนะครับ อันนี้อันตรายอยู่นะครับ ก็เลยตัดออกทั้งหมดนะครับผึ้งรังนี้อยู่นานแล้วนะครับ อยู่จนถอดเที่ยว2นะครับ ใส่เที่ยว2แล้วล่ะเที่ยว2หรือว่าเที่ยว3นี่แหละนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำกันนะครับครบผมนะครับ คือป้องกันลูกไฟเนาะมันข้างล่างมันก็เป็นป่าหญ้าหน่อยๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งทางเหนือก็ ระวังลูกไฟด้วยนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับทั้งชีวิตไม่เคยทำไฟไหม้ป่าสักทีนะ ในการตีผึ้งของผมนะครับ ถ้าใครตามผมตั้งแต่นู้นเลยนะครับ ในแอปแดงนะครับ จะรู้เลยว่าบางเคสเนี่ยผมดับครบ คือไม่ให้มันมีลูกไฟเยอะอะไรเงี้ยแล้วพยายามที่จะไม่ใช้ครบที่มันเป็นดุ้นเป็นดุ้นหมายความว่าเป็นลูกฟืนหรือลูกไฟที่มันหล่นไปแล้วไม่มอดไม่ดับนะครับ ส่วนมากผมจะใช้หญ้าใบพงหรือว่าใบตองเนี่ยใบตองกล้วยน้ำว้าหรือว่าใบตองกล้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใช้ได้หมดให้มันแห้งๆนะครับ มัดให้แน่น เราจะใช้งานเฉพาะช่วงที่สำคัญนะครับผม อันนี้ตัดลงมาแล้วนะครับ เนี่ยครับต้องเอาออกหมดอย่างนี้นะครับ โดนมือไปทีนึง ไม่ใช่ว่าดุหรือว่าอะไรนะครับ คือผมไปกันตัวมัน <laughs> แล้วก็ เป็นผึ้งแบบขวางตะวันด้วยนะครับ ถ้าเห็นเมื่อกี้นี้นะ แต่เป็นผึ้งใหญ่ ผึ้งหลวงนี่แหละนะครับ คือรังมันเล็กหน่อยนึงนะครับผึ้งจะดุหรือไม่ดุไม่เกี่ยวว่าต้องใหญ่หรือเล็กนะครับ บางทีรังที่ผมตีเนี่ยต่อยนัวเลยก็มีนะครับผมคือลุมกัดเรานัวเลยนะครับ อันนี้อันตรายอยู่ นี่ครับทุกท่านได้อยู่นะครับ น้ำหอมนะครับผม แถวๆนี้ อยู่ติดเขาด้วยนะ ก็คือดอกไม้ใหญ่มันบานนะเนาะ เนี่ยครับ ผึ้งมันเป็นบางวันแล้วสังเกตว่าผมขึ้นเช้าเลยนะท่านเห็นดวงอาทิตย์ตอนแรกนะครับผมผมจะนัดเขาเช้าๆแล้วก็ไปใส่เลยแค่นั้นเองนะครับผึ้งแต่ถ้าตีช่วงแดดร้อนๆอ่ะมีเฮนะครับผม มีโดนบ้างอ่ะขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่คอยติดตามชมคลิปผมนะครับก็เสร็จนะครับผมงานมาตัดออกให้เขานะครับ ทั้งรังทั้งน้ำผมไม่เอากลับเลยนะครับ ยกให้เจ้าของบ้านหมด ถามว่าหอมไหมหอมนะครับผมเพราะว่าอยู่ติดชายป่าเหมือนกันนะติดชายเขาเลยนะครับผมมีดอกไม้ป่าเนี่ยออกเต็มเลยนะครับ อันนี้นะครับ เพราะว่าแค่ดมเนี่ยผมก็รู้แล้วลองชิมหน่อยนึงก็โอเค เหนียวหนึบนะครับ เดี๋ยวไปดูรังอ่อนกันนะครับ คือต้องตัดแยกออกนะครับผมคือมันอยู่ใกล้ๆบ้านอย่างเงี้ยนะครับ คนเฒ่าคนแก่เขานั่งอยู่อะไรเงี้ยบางทีวันดีคืนดีเนี่ย มันบินลงมาจวกขึ้นมาเลยยุ่งเลยนะครับผมอันนี้เรื่องจริงนะครับ บางคนเนี่ยโดนผึ้งรุมก็มีนะครับ นั่งเฉยๆนี่แหละนะครับ ขอบคุณอีกครั้ง สวัสดีครับผม